ของ สมัย
ทุกคนคะ
นะครับพระบาทสมเด็จนะครับพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวมีลักษณะวิธีใส่แบบนี้
เดี๋ยววันนี้นะคะ ที่จะพาทุกคนมาเดินที่ถนนกินเส้นนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเราเคยได้ถ่ายในส่วนของถนนกินเส้นเนี่ยไปให้ทุกคนดูกันแล้วนะคะ
ก็คือ ในการนี้พระองค์ได้โปรดเกล้าในการเล่นภาษีนะครับ ลงพื้นบ้าน
แต่วันนี้เนี่ยเดี๋ยวกี้จะค่อยเดินช้าๆแล้วกันจะได้เห็นทุกร้านนะคะ
เล็กน้อย นะครับในการนี้เอาไปดูเรื่องจริงกันเลยดีกว่านะครับและก็เป็นเรื่องที่พระมหากษัตริย์ในสมัยอดีตพระองค์ก็ทรงเล่นนะครับหรือว่า
จริงๆแล้วมันต้องไปเดินจาก ตรงนู้นนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะต้นทางอยู่ตรงนู้นนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะ เดินย้อนเอาก็ได้
สนุกสนานกับการที่
เดี๋ยวเราเดินย้อนจากหน้าวัดหลวงพ่อมงคลบพิตร
ได้ทรงชมนะครับเรื่องของผัก
เราเริ่มที่
ในการนี้ฉะนั้นวันนี้ท่านอาจารย์อวยพรก็มาพระท่านพร้อมด้วยนะครับมาพระท่านพร้อมด้วย
อะไรนะคะเนี่ย ให้มาจบที่ร้านเราอำเภอวังน้อยใน <laughs> ร้านนี้นะคะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือป้าพรนะคะอย่างที่กี้บอกว่าบริเวณโซนนี้ทั้งโซนเนี่ยเขาขายก๋วยเตี๋ยวนะคะ
คณะนะครับ ภูมิปัญญาของประชาชนจาก นี้
เป็นแบบว่าหนึ่งอำเภอใช่ไหมคะ แล้วก็คัดที่แบบเจ๋งๆมาหนึ่งร้าน อันนี้นะคะที่อำเภอวังน้อยนะคะอำเภอวังน้อยมีหมูตุ๋นเย็นตาโฟต้มยำนะคะ
ท่านครับ เดี๋ยวการเล่นภาษีจะเริ่มแล้ว ฉะนั้นขออนุญาต
อย่าลืมแวะมานะคะ
ครับ
ถัดมานะคะอันนี้มีร้านขายน้ำด้วยนะคะ
อาจารย์อวยพรคุณแม่อวยพร
มีร้านขายน้ำ ต่อมานะคะ
แล้วก็ทีมคณะ นะครับ
ตรงนี้เป็น
ได้มีของขวัญเล็กๆน้อยๆเอาไว้
ชื่อร้านกินเส้นผักไห่เป็นของอำเภอผักไห่นะคะ
เพียงแต่ว่าท่านมาจับนะครับให้เกียรติจับลงไป
ชื่อก็ตามนี้เลยนะคะอันนี้คือร้านกินเส้นเนี่ยนะคะ
ในไหทองใช่ไหมครับ
มีลูกชิ้นมีอะไรขายด้วยประมาณนี้นะคะเขาก็เตรียมจัดร้านกันแล้ว
จับเหมือนในไหทองเหมือนเราล้วงหีบมหาสมบัติ
มีน้ำขงน้ำเขียวเก๊กฮวยโซดาดางโซดาก็ว่าไปนะคะ
แล้วพอได้ปัญหามาเราก็จะเล่นปัญหาทายปัญหา
เนี่ยค่ะอันนี้คือกินเส้น ผักไห่นะคะผักไห่นะคะ
นะครับบางทีปัญหาเนี่ยถ้าเราไม่รู้มันก็
ต่อไปนะคะ ไปที่อำเภอบางไทรนะคะ
ความรื่นนั่นเองนะครับฉะนั้นมานะครับเดี๋ยวเราร่วมกันวันนี้
อำเภอบางไทรสโลแกนของเขาคืออะไรเนี่ยเรารักบางไทรไม่
น้องๆสำนักงานวัฒนธรรมหลายท่านเดี๋ยวร่วมเล่นกันด้วยทุกคนนะครับทุกคน
เรารักบางไทรนะคะ บางไทรก็ มีก๋วยเตี๋ยวอะไรอะ สารวัตรเจี๊ยบ
ท่านใดที่แต่งชุดไทยแล้วตอนนี้แดดกำลังสวย
นะคะ เห็นไหม ร้านก๋วยเตี๋ยวสารวัตรเจี๊ยบ
นะครับ
ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเรารักบางไทรร้านนี้มีเส้นนะคะอันนี้คือร้านบางไทร
จริงๆรู้จักกันมานานนะแต่ผมไม่รู้จักชื่อจริง ไม่เคยถามชื่อจริงกันทุกที
นะคะ โอเค
รู้ว่าคุณนิดหน่อยคุณนิดหน่อยแล้วก็แต่งนะครับ
ไล่มานะคะ ไล่มาไล่มา
บริเวณถ่ายรูปไว้ไม่ได้นิดหน่อยเหมือนชื่อเลยสวยอลังการนะครับ
อันนี้เขามีรถมอไซค์มาให้ถ่ายรูปด้วยนะคะ ที่ของอำเภอบางไทรนะคะ
ท่านสามารถแต่งชุดไทยแล้วก็ไปถ่ายรูปเก็บไว้ในความทรงจำได้เลย
อันนี้ของอำเภอบางไทรนะคะ อันนี้อำเภอนครหลวงค่ะ โอ้โหมาจัดเต็มนะคะ
แล้วก็เป็นการผ่านจาก
อำเภอนครหลวงเขามีให้เข้าไปทำอะไรอะ
ของ ที่คุณนิดหน่อยได้จัดเอาไว้ให้พวกเราถ่ายรูปเนี่ยนะครับ
มีดเหรอคะ มีดปะคะ
ก็เป็น บริเวณวัดโบราณซึ่งเป็นวัดใหญ่
มันเหมือนมีมีดมีเหมือนแบบจัดเป็นซุ้มถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ม
ศรีอียุธยานะครับอ่ะตอนนี้การแสดงภาษีกำลังเรียนเชิญแล้วนะครับเดี๋ยวถ้าภาษีเริ่มผมก็จะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวชื่ออะไรเนี่ย แห้อะไรนะคะแห้งกระดาษน้ำกะลาอ๋อเป็นสโลแกนของเขานะคะ แห้งกระดาษน้ำกะลา ใครอยากรู้ว่ามันคืออะไรก็เดี๋ยวตามมากินนะคะ
เรียนเชิญทุกท่านนะครับเรียนเชิญทุกท่านมาถึงแล้วเรียนเชิญ
นครหลวงทุกคนเห็นป่ะข้างบนนครหลวงข้างบนเห็นป่ะ
ตอนนี้นะครับท่านพลเอกปรีชาเตชรัตน์
อันนั้นน่ะมันเป็นโลโก้ของปราสาทนครหลวงเราไปกันมาแล้วนะคะ อันนี้คือนครหลวงนะคะ
ก็เดินทางมาถึงแล้วเช่นกันแล้วก็ท่านให้ความกรุณานะครับ
ไล่มาอำเภอบ้านแพรก เอ้ย
มา
มันมีฝั่งนี้ด้วยที่จะถ่ายยังไงดีเนี่ย
ช่วยกันในทีม
เราเดินวนไปแล้วเดินวนกลับมาได้ไหมเอางั้นดีกว่าเนาะ
ทาง นะครับทีม
อันนี้เป็นอำเภอบ้านแพรกนะคะ ก็อันนี้ดูเรียบๆนะคะ ก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำก๋วยเตี๋ยวน้ำตกไก่ฉีก20 บาทนะคะ เรียบๆแต่อาจจะดูมีอะไรก็ได้นะคะ ต่อไปอำเภอบางปะหันค่ะ อำเภอบางปะหัน ก๋วยเตี๋ยวเรือสูตรกะทิสดแม่ประไพศรีน่าเห็นไหม นะคะเอ้ยวันนี้ ร้านปิดวันนี้บางปะหันร้านปิดนะคะหรือว่าเขายังไม่มาเปิดก็ไม่รู้นะคะทุกคนที่มาก็อาจจะมาเดินค่ำๆก็ได้นะคะอาจจะเดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีนะคะ อันนี้อะไรอ่ะน้ำสมุนไพรอันนี้น้ำสมุนไพร อันนี้ค่ะก็มีมานะคะอันนี้ข้าวมันไก่ อำเภอ บางซ้าย นี่อำเภอบางซ้ายเป็นข้าวมันไก่นะคะมีรถบังอยู่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเลี่ยงไปก่อนนะคะ ต่อกันที่อำเภอบางซ้ายต่อนะคะอำเภอบางซ้ายมีก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกซุปเปอร์เล้งแล้วก็มีข้าวมันไก่นะคะอันนี้เป็นอำเภอบางซ้ายนะคะไล่มาที่อำเภอบางบานค่ะ บายกำนันนานะคะชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านหนึ่งนะคะที่พยายามจะอ่านนะถ้าอ่านผิดต้องขอโทษนะเพราะว่าบางทีแต่ละจังหวัดแต่ละอำเภอเนี่ยเขาก็เหมือนมีชื่ออะไรของเขาพยายามจะอ่านให้ได้ทั้งหมดนะคะแต่ไม่รู้คืออะไรบ้างนะข้างในก็อันนี้อำเภอบางบานมีก๋วยเตี๋ยวอะไรบ้างเนี่ย มีขนมจีนน้ำยาเนื้อตุ๋นผัดไทยข้าวหมกไก่อะไรก็ว่าไปนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้อำเภอภาชีอันนี้อำเภอภาชีนะคะ ไล่มาเรื่อยๆนะคะอันนี้อำเภอภาชี อำเภอภาชี เดี๋ยวนะคะแป๊บนึงนะคะ ขอเดินก่อนนะคะเดี๋ยวไม่ใช่ถ่ายไปเดินไปหัวเขมรไป ไม่มีใครรับเย็บเลยนะคะ อันนี้คืออำเภอภาชีค่ะ ก๋วยเตี๋ยวอะไรเนี่ยก๋วยเตี๋ยวเรือรสเด็ดขนมจีนด้วยนะคะอันนี้อำเภอภาชีนะคะ อันนี้เป็นอำเภอลาดบัวหลวงจริงๆลาดบัวหลวงเนี่ยอยู่ใกล้ๆบ้านกี้นะ ใกล้ๆบางสาย <laughs> ใกล้ๆบางซ้ายอันนี้อำเภอลาดบัวหลวงนะคะ มีขนมจีนผัดไทยนะคะ ก็จริงๆเขาไม่ได้บังคับนะคะว่าจะต้องเป็นแต่ก๋วยเตี๋ยวนะพี่สังเกตดูว่าอาหารที่ทำมาจากเส้นทั้งหมดอ่ะเขาก็มาขายได้หมดอันนี้อำเภอท่าเรือนะคะ อำเภอท่าเรือก็ เป็นอะไรอ่ะก๋วยเตี๋ยวรสเด็ดหมูหมักนะคะ ร้านในถังร้านในถังนะคะชื่อร้านในถัง หมดยัง ที่อำเภอท่าเรือนะคะเราเคยไปกันมาแล้วจำได้ปะวัดสตือที่กี้พาไปตอนนั้นที่เราทำเกี่ยวกับเรื่อง พระพุทธไสยญาติ1 ใน 10ของอยุธยาที่เก่าแก่ที่สุดอำเภอท่าเรือคือหนึ่งในนั้นนะคะอันนี้คือท่าเรือก๋วยเตี๋ยวที่นี่ก็อร่อยค่ะนะคะ อันนี้อะไรอ่ะเขาเก็บว่าว อันนี้ เดี๋ยวนะมันหมดยังเนี่ย อ๋ออันนี้ไม่ใช่แล้วนะคะอันนี้จะเป็นข้าวเกรียบเป็นขายขนมอะไรไปนู่นเลยนะคะยาวไปนู่นเลยเดี๋ยวตัดบทนะคะ กลับหลังหันค่ะ เราจะไปดูที่บริเวณ ร้านของอำเภออื่นต่อไปนะคะ เดี๋ยวไล่ไปไล่ไป จะกินอำเภอไหนดีเนี่ยโอ้โหถ้ากินทุกอำเภอท้องแตกเลยนะคะดิฉันเนี่ย อำเภอท่าเรือท่าเรือลาดบัวหลวง ไล่ไป กำลังเล็งๆอยู่ว่าจะกินอำเภอไหนดีนะคะใจเย็นๆนะคะ เดี๋ยวเราเลี้ยวเข้าตรงนี้นะคะ จำไม่ได้แล้วเมื่อกี้มากี่อำเภอแล้วนะคะแต่รู้แต่ว่าไล่มาเดี๋ยวค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10แล้วมั้ง ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปไล่ดูเอาว่ามันครบหรือเปล่านะคะโอเคขออนุญาตสวิตช์เลยนะคะข้ามเลยนะคะนี่ค่ะ ไล่มาจากฝั่งนี้นะคะอันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวกรุงเก่านะคะ ก๋วยเตี๋ยวเรือกรุงเก่าก็คือเป็นของอำเภอเมืองพระนครศรีอยุธยานี่แหละค่ะ ดูดิ เห็นไหมคะ ที่สุดของอำเภอพระนครศรีอยุธยากรุงเก่าเตี๋ยวเรือนี่นะคะนี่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 โลโก้เขา เห็นไหมใครอยากเป็นคนเมืองก็ต้องมากินอำเภอนี้นะ นี่อำเภอเมืองกรุงเก่านะคะ อันนี้อะไรอ่ะกรุงเก่าเตี๋ยวเรืออ๋อร้านเดียวกันร้านเดียวกัน ร้านเดียวกันแต่อันนี้มันเป็นก๋วยเตี๋ยว อันนี้เป็นน้ำตกเป็นน้ำตกนะคะเป็นน้ำตก อันนี้เป็นอำเภอมหาราชนะคะ อันนี้เป็นอำเภอมหาราช อำเภอมหาราชมีผัดไทยก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูหมักนะคะนี่ นะคะ มหาราชอยู่ใกล้กับ ฝั่งนี้จะมีอำเภอพระนครศรีอยุธยา อำเภอมหาราชแล้วก็อำเภออุทัยอยู่ใกล้กัน3อันนี้นะคะ เอ้ยดูดิควาย ร้อน ควายก็ร้อนเป็นนะคะดูดิเอาผ้าสีดำมาปิดให้ควายด้วยนะคะอันนี้คืออำเภออุทัยนะคะอำเภออุทัยนะคะ อำเภออุทัยนะ โอเคค่ะก็ วันนี้บรรยากาศมันเป็นวันธรรมดาเนาะมันก็อาจจะไม่คึกคักเหมือนวันที่เรามาวันแรกจำได้ไหมคะที่กี้พาทุกคนมาวันแรกวันนั้นอะคึกคักกว่านี้นะคะแต่วันนี้มันเป็นวันธรรมดาแล้วก็ มันก็ยังอยู่ในช่วงที่มันยังไม่เลิกงานกันนะคะคิดว่าอีกสักพักหนึ่งเพราะว่าร้านก็เพิ่งจะเริ่มมาตั้งกันดังนั้นใครนะคะที่ยังไม่ได้แบบคืออยากจะมากินก๋วยเตี๋ยวแบบหลายๆอำเภอนะคะเขารวมเจ้าอร่อยมาไว้ที่ถนนกินเส้นตรงบริเวณหน้าวัดหลวงพ่อมงคลบพิตรนะคะยาวมาเลยนะคะไล่มาตั้งแต่แถวหน้าวัดเกตไล่ยาวมาเลยนะคะ โอเค ไปนะคะ ไปละ มีอะไรกับนครหลวงหรือเปล่าเนี่ยเราทำไมต้องมาจบที่นครหลวงไม่หรอกค่ะพอดีคิดถึงไอ้ปราสาทนครหลวงนะคะ โอเคนะคะทุกคนอย่าลืมมากันนะคะถนนกินเส้นนะคะไปแล้วค่ะ